วันนี้นะครับถือว่าเป็น เรียกว่า เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งของดิวิชั่นสองนะครับโซนกรุงเทพปริมณฑลนะครับ วันนี้ลูกอีสานการบินไทยออกมาเยือนสมุทรปราการยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามนะครับสมุทรปราการยูไนเต็ดสเตเดียมครับใกล้ๆนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะฮะท่านใดที่อยู่ใกล้อย่างนี้อยากจะมาชมมาเชียร์นะครับ เรียกได้ว่าวันนี้เกมสนุกจริงครับ กรรมการนี่เหนื่อยน้อยเลยนะฮะเพราะว่าทั้งสองทีมนี้เล่นกันด้วยระบบทีมจริงๆครับไม่มีตุกติกกันนะครับแล้วก็มีน้ำใจสปิริตน้ำใจนักกีฬากันนะฮะ วีรพลหมายเลขยี่สิบสองเปิดบอลขึ้นมาครับ ไม่ถึงนิกรนะฮะ ตรงนี้ถูกทางด้านของโทราเตะสกัดมาฮะ ราวีนะครับ พยายามส่งต่อให้ไอแซคครับตรงนี้ตรงนี้ออกครับ นิกรส่งต่อให้ไอแซคครับไอแซค ครับเกมก็เรียกว่าตอนนี้ ไอแซค ทุ่มเข้ามา ต่อให้นิกรนะครับนิกรคืนกลับมาให้ทางด้านของ ราวีนะครับ วันเฉลิมไปนะมองหาเพื่อนนะวันเฉลิมลากไปเองครับวันเฉลิม วันเฉลิมลากไปเองลูกนี้คนเดียวนะฮะ ตัดเกมเข้าไปนะครับ ส่งต่อให้พงศธรครับโอ้โหลูกนี้กวาดเลยฮะทางด้านของ สมุทรปราการยูไนเต็ดนี่นะครับ แหม หมายเลข เจ็ดนะฮะวิรัตนะฮะ ลงทุนกวาดเลยฮะ รังสรรค์นะครับ สอนเปิดเข้ามาครับลูกนี้วันเฉลิมครับยิงโอ้โหนี้ยิงแป๊กครับวันเฉลิมวรเศรษฐ์ครับม้วนอีกทีหนึ่งครับคืนกลับมาให้ครับ ส่งให้โทร่าครับ โทร่าสู้กับไอแซคครับลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านจริงๆฮะ ไอแซคนี่ใส่ความใหญ่ครับบังมิดเลยครับ ลูกนี้นิกรกับ เจตลินครับสู้กันครับ สุทินครับสปีดเข้าไปครับเจอกับมูโกโก้ครับสุทินไม่ผ่านมูโกโก้ครับ สุทินเปิดเข้ามาให้หมายเลขเจ็ดวิรัตครับวิรัตส่งต่อให้นิกรครับ นิกรถูกลังสรรค์นะครับ ลูกนี้ครับกรรมการเป่าให้นิกรได้ฟาวล์นะครับ แม่ลูกวันเฉลิมเมื่อกี้อยากเห็นภาพรีเพย์จริงๆฮะ โอ้โหถ้าไม่เตะเตะโดนซะหน่อยเนี่ยเข้านะผมว่า <laughs> ไม่ลำเอียงนะฮะ ตอนนี้ครับ วิรัตนะครับ จะฟรีคิกเองฮะลูกนี้ มีมงคลชัยครับ ยืนอยู่เป็นเพื่อนนะครับมงคลชัยพยายามจะบอก กรรมการว่า กำแพงลูกอีสานนะครับ ลูกอีสานเราลูกนี้โอ้โห โอ้โหเป็นลูกฟรีคิกที่สวยงามมากครับ โอ้โหครับ ลูกนี้นะครับ หมายเลขเจ็ดวิรัตนะครับ เป็นผู้ทำประตูไปนาทีที่ยี่สิบห้านะครับ